มันต้องแบบนี้ล่ะลูกเราถึงจะมีแต่ได้กับได้
จริงจ้ะแม่กำไรเน้นๆ
อะไรกัน ขายได้ตั้งเยอะแต่ได้กำไรนิดเดียว
จริงแม่ยอดขายกับต้นทุนนี่แทบไม่ต่างกันเลยกำไรก็ได้ไม่กี่บาทนี่จะพอจ่ายค่าที่เดือนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
<sighs> เงินไม่พอใช้แบบนี้เมื่อไหร่เราจะรวยกับเขาบ้างแม่ละท้อใจจริงๆเลยเนื้อทอง
หนูท้อกว่าแม่อีก
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะลูก
ก็คงต้องหาวิธีลดต้นทุนนะแม่ถึงจะได้กำไรมากขึ้น
จะลดต้นทุนยังไงล่ะลูกค่าวัตถุดิบแพงซะขนาดนั้น
ถ้าวัตถุดิบมันแพงเราก็หาอะไรที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนมาทำสิแม่
แล้วหนูจะใช้อะไรล่ะลูก
เอาเร็วๆแม่รีบทำให้เสร็จจะได้เอาไปวางขาย
ได้ได้ พร้อมแล้วลูกรีบเก็บอุปกรณ์เดี๋ยวโป๊ะ
จ้าแม่
ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ้า ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายจ้า
วันนี้ให้ปลากายเยอะเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับแม่ค้า เสียงเรียกลูกค้าดังเหมือนเดิมเลยนะครับ
ถ้าเรียกไม่ดังลูกค้าก็ไม่ได้ยินสิคะ
วันนี้จะสั่งกี่จานดีจ้าพ่อหนุ่ม
เอาเหมือนเดิมครับ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งรอก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวให้ลูกสาวไปเสิร์ฟให้ อ่ะเนื้อทองเอาไปเสิร์ฟลูก
จ้ะแม่ นี่ค่ะขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ โห น่ากินมากเลยครับวันนี้
จ้าไม่พอเบิ้ลได้นะ
ครับ เอ่อขอโทษนะครับทำไมแกงเขียวหวานรสชาติมาแปลกๆล่ะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่เหรอ
เออ ไม่ได้เปลี่ยนค่ะใช้สูตรเดิม
สวัสดีจ้ะป้าจุ๋ม ไงเนื้อทอง
สวัสดีลูก
ลมอะไรหอมมาจ้าลูกหมู
ก็ลมความหิวยังไงล่ะ แหมแหมแหมเนื้อทอง ขายดิบขายดีเชียวนะ มีลูกค้าประจำด้วย ไม่รู้ว่าติดรสชาติแกงเขียวหวาน หรือว่าติดแกกันแน่ เห็นมาทุกวันเลยนะ
จะว่าเหรอลูกหมูเขาก็ต้องติดรสชาติแกงเขียวหวานฉันสิ
จ้าจ้าฉันก็แค่แซวเล่นแค่นั้นเอง ฉันเอาขนมจีนแกงเขียวหวานชุดหนึ่งกลับบ้านนะ
ได้จ้าเดี๋ยวป้าทำให้นะลูกหมู
เธอไปนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวฉันช่วยแม่ก่อน
จ้า
ได้แล้วจ้ะลูกหมูห้าสิบบาทเหมือนเดิมจ้ะ
หูยราคาเดิมแต่เหมือนจะได้เยอะกว่าเดิมนะคะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วร้านฉันผู้บริโภคยืนหนึ่ง
นี่จ้ะพอดีเลย
ขอบใจจ้าไว้มาอุดหนุนอีกนะจ้า
ค่ะป้าไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หิวหิวหิว อืม อืม ทำไม รสชาติมันปลาแรมปลาแรมแปลกๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เนื้อปลากายนี่ มันคือลังกระดาษ หืม เนื้อทองป้าจุ๋ม กล้าทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ หมักง่าย เอาเปรียบผู้บริโภคที่สุด
แม่ ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันมีแต่รวยกับรวย ขนาดเมื่อวานขายวันเดียวยังได้กำไรตั้งเยอะ
จริงไม่ต้องลงทุนซื้อวัตถุดิบราคาแพง แค่ลังกระดาษก็พลิกฐานะเราได้เหลือเชื่อจริงๆลูก
อีกไม่นานเราสองคนเตรียมตัวเป็นคนรวยได้เลยค่ะแม่
แม่ค้าครับ
เอ่อลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ก็เมื่อวานที่ผมไปกินขนมจีนแกงเขียวหวานร้านป้าไป พอผมกลับบ้าน ผมก็อาเจียนแถมท้องเสีย ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วตอนนี้ก็ยังปวดท้องอยู่เลยครับ
แล้วยังไงคะปวดท้องก็ไปหาหมออีกรอบสิจะมาร้านฉันทำไม
นั่นสิ เรารักษาคุณไม่ได้หรอกนะ
เปล่าครับ ที่ผมมาผมแค่สงสัย ว่าที่ผมเป็นแบบนี้ อาจเป็นเพราะขนมจีนร้านคุณ
อ้าวจะมากล่าวหากันแบบนี้ได้ยังไงร้านฉันเสียหายนะ กินอย่างอื่นไปหรือเปล่าถึงทำให้ท้องเสีย
นั่นสิมาโทษกันแถมยังไม่มีหลักฐานแบบนี้ฉันฟ้องหมิ่นประมาทได้นะคุณ
แต่เมื่อวานผมก็กินไปแค่ขนมจีนร้านคุณอย่างเดียวนะครับ
โกหกอย่าคิดว่าฉันจะหลงเชื่อนะหืมมาเรียกร้องค่าเสียหายเหรอมิจฉาชีพชัดๆ
อ้าวคุณ พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ ผมเป็นลูกค้าร้านคุณนะครับ
ถ้าเป็นลูกค้าและปากชอบใส่ร้ายแบบนี้ฉันไม่นับว่าเป็นลูกค้าร้านฉันหรอกไปเลยนะไปหากินที่อื่น
ถ้าคุณยังไม่ไปเดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจมาจับคุณข้อหาใส่ร้าย ทำให้ร้านฉันต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยคอยดู
ก็เรียกตำรวจมาเลยสิ จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนผิด ดูสิคะ ว่าคุณกินอะไรเข้าไปกันแน่
แม่ ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันมีแต่รวยกับรวย ขนาดเมื่อวานขายวันเดียวยังได้กำไรตั้งเยอะ
จริงไม่ต้องลงทุนซื้อวัตถุดิบราคาแพงแค่ลังกระดาษก็พลิกฐานะเราได้เหลือเชื่อจริงๆลูก
อีกไม่นานเราสองคนเตรียมตัวเป็นคนรวยได้เลยค่ะแม่
หืม เป็นแบบที่คิดไว้ไม่มีผิด ไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำบ้างหรือไงฮะ
ลูกหมู นี่แกแบล็กเมย์ฉันเหรอ ฉันเพื่อนแกนะ
แกมันร้ายจริงๆเลยยายลูกหมู
ทบทวนดูดีๆนะคะ ใครกันแน่ที่ร้าย
นี่ฉันกินกระดาษเข้าไปเหรอเนี่ย แม่ค้า ทำไมถึงทำกันแบบนี้
พวกฉันแค่ลดต้นทุน พวกฉันผิดตรงไหน
ใช่ แล้วพวกฉันก็ไม่ได้บังคับให้นายมาซื้อกินนี่
หืมยังจะมาเถียงข้างๆขู่ๆผมจะเอาผิดพวกคุณให้ถึงที่สุดเลย เป็นแม่ค้าแทนที่จะนึกถึงใจลูกค้า แต่นี่เอาเปรียบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ แย่
คุณคะ เดี๋ยวคุณเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจก็ได้นะคะ คุณต้องได้รับความเป็นธรรม
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็เป็นเหยื่อคนพวกนี้เหมือนกับคุณ
ลูกหมู คุณคะ ฉันขอโทษ พวกเราผิดไปแล้ว
ใช่ใช่ขอโทษจริงๆ ฉันจะไม่ทำอะไรแย่ๆแบบนี้อีกแล้ว อย่าแจ้งตำรวจเลยนะ
ไม่ครับ ผมจะแจ้ง พวกคุณจะได้ไม่กล้าไปทำกับคนอื่นอีก
ป้าจุ๋มเนื้อทอง เป็นแม่ค้า เราต้องมีจรรยาบรรณในอาชีพค้าขาย ไม่ใช่เอาเปรียบลูกค้า หรือคิดแต่จะเอาประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผู้บริโภคนะ
อืม ฉันเข้าใจแล้วลูกหมู
ป้าก็สำนึกผิดแล้วจริงๆ เหนือทอง เราคงต้องรับกรรมในสิ่งที่เราทำแล้วจริงๆนะลูก
ค่ะแม่ ไม่น่าโลภผิดอะไรตื้นๆเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก